ยินดีต้อนรับสู่ Hero Spotlight วันนี้พบกับ Zilong ฮีโร่ประเภท Fighter- Assassin ตำแหน่ง Jungle
A pact with the world!
สกิลติดตัวมังกรคำราม Zilong พลังชีวิตยิ่งต่ำ จะเพิ่มการลดความเสียหายและทักษะพื้นฐาน สกิลที่ 1 อัศนีบาททำลายล้าง Zilong พุ่งไปข้างหน้าสร้างความเสียหายกายภาพ 350 บวก 120% โบนัสการโจมตีกายภาพ การโจมตีพื้นฐานครั้งถัดไปจะถูกเสริมพลังและสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มอีก 120 บวก 40% โบนัสการโจมตีกายภาพ และชะลอศัตรู 25% เป็นเวลา 2 วินาที สกิลที่ 2 มังกรทลายพายุ Zilong แทงศัตรู 4 ครั้ง สร้างความเสียหายกายภาพ 175 บวก 40% โบนัสการโจมตีกายภาพ และฟื้นฟูพลังชีวิต 60 บวก 2% โบนัสพลังชีวิต สกิลนี้สร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้อย่างต่อเนื่อง แต่ต้องอาศัยตำแหน่งและทักษะเป็นอย่างมาก Ultimate Skill มังกรสะบั้นนภา Zilong กระโดดไปยังพื้นที่เป้าหมาย สร้างความเสียหายกายภาพ 550 บวก 150% โบนัสการโจมตีกายภาพ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูในพื้นที่ โดยศัตรูที่อยู่ตรงกลางจะถูกกระแทกเป็นเวลา 1 วินาที Ultimate Skill มีความเสียหายแบบ AOE และสตาร์ทได้มี delay เล็กน้อย ซึ่งต้องมีการคาดการณ์ตำแหน่งของศัตรู